อันนี้นะคะพระที่ส่งให้ทหาร จุดผามออีแดงอันนี้นอกเหนือจากการที่ จะป้องกันแคล้วคลาดแล้วเนี่ยของเขมรก็ป้องกันได้นะคะหรือของกัมพูชาก็ป้องกันได้นะคะเพราะเป็นการอุดหมดเลย อันนี้วัดเกตรุ่นนี้ วัดเกต6ชั้น จะเป็นการป้องกันนะพวกคุณใส่พวกอะไรก็ได้นะอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลแต่นี่คือความตั้งใจที่ผอ.ได้ทำให้ ในชื่อแปะกล่อง
อยู่ตรงนู้นครับ
ในชื่อแปะกล่อง เอามาดู อันนี้กำลังแพ็คอยู่นะคะ อันนี้ฟรีนะคะ ตอนนี้กำลัง ใส่ กรอบพระ
5
ที่จะส่งให้ ทหารกัมพูชาค่ะ
10
ที่ขอมาจุดที่ผามออีแดงที่ยังขาด150 องค์นะคะ
40
เนี่ยผอ.ก็
45
สิ่งที่
อันนี้45อันนี้90
จะช่วยทหารได้ผอ.ก็
135อันนี้
ให้ตามคำที่ขอมานะคะ
อันนี้ด้วยป่ะ
แล้วก็ติดแหนบเลยที่เสร็จแล้วเอาแหนบมาใส่เลย
135 140
พี่มนอยู่ตรงไหนอ่ะ
45
150
150
โอเคพอดีครบ
ช่วยใส่แหนบเลยเดี๋ยว เพราะตอนนี้โดน กัมพูชาทหารกัมพูชา วางระเบิด บาดเจ็บอีกแต่จุดนั้น เรายังแจกไม่ถึงไง นี่150 องค์ ถ้ามีจุดไหนที่ยังต้องการนะคะก็สามารถแจ้งผอ.มาได้ พี่ทหารนะคะที่ยังขาดยังได้ไม่ครบกับ จุดที่ผอ.ยังไปไม่ถึงนะคะก็ ให้แจ้ง มาทางเพจฟ้าให้ทีวีหรือโทรหาผอ.ฟ้าได้ 090-994-9862 นะคะ ยินดีที่จะส่งให้โดยที่ไม่ต้อง เสียปัจจัยอะไรสักบาทเดียวอย่างจุดของผามออีแดง150 องค์ เพราะรอบที่แล้วเนี่ยไปฝนตกแล้วก็ ไปแจกหลายจุดนะคะจุดผามออีแดงได้ไปแค่ 6-7 นาย นี่ก็เลยส่งไปที่ผามออีแดงวันนี้นะคะวันนี้วันที่ 17 เดือน 7 ปี 68 นะคะ กำลังใส่แหนบคือไม่ใช่ให้แค่องค์พระให้ใส่กรอบด้วย แล้วก็ใส่แหนบด้วยค่ะ คือพอใส่ห่วงเสร็จแล้วก็กดเอาแหนบเป็นหมุนก็จะได้แข็งแรงนะคะ หมุนเข้าไป นะคะก็นี่คือการที่เราได้ ตั้งใจส่งให้กับพี่ๆทหารน้องๆทหาร ล่าสุดที่ขาขาดนะคะก็เป็นทหารเกณฑ์ ซึ่งน่าสงสารนะคะก็ เราก็ส่งกำลังใจให้ทหารสู้ๆถ้าต้องการพระสมเด็จแท้นะคะตรวจสอบได้ด้วยนะคะก็ติดต่อมาได้ขอบคุณค่ะสาธุบุญค่ะ